สักเพราะว่าท้องแตกลายนี่แหละค่ะ สักทับ แต่มันก็แก้ปัญหาไม่ตรงจุดไงคะ มันสักแล้วมันก็ยังเห็นอยู่ ชื่อเล่นชื่อว่าเจน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ตัดหนังหน้าท้องไปค่ะ ครบ หนึ่ง เดือน แปด วันค่ะ คุณหมอโบนัสค่ะ มีน้องค่ะ แล้วทีนี้มันขนาดน้องเขาตัวใหญ่อะค่ะ ก็น้ำหนักขึ้นเกือบ ยี่สิบ โลอะค่ะ ใหญ่มากเหมือนท้องแฝดเลย ย้วยเลยค่ะ แต่ช่วงเหนือสะดือขึ้นมาค่ะ ทั้งสะโพกขยาย ดึงได้ขนาดนี้อะค่ะ เยอะมาก หาข้อมูลมาประมาณเกือบปีได้แล้วค่ะ ดูหลายที่ไว้ด้วย ตัดสินใจอ่ะเลือกที่คิวคลินิกเนี่ยค่ะ เพราะว่าสะดือสวยทรงฮอลลีวูดร่องสิบเอ็ดก็ชอบ ที่อื่นก็ไม่มีนะ เพราะว่าหาข้อมูลมาเหมือนกัน อยากได้หน้าท้องที่แบนราบค่ะ แล้วก็สะดือสวยร่องสิบเอ็ดด้วย คือตอนนี้เหรอคะ ใส่เสื้อผ้าเอวลอยตั้งแต่ครบ สิบสี่ วัน ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่แล้ว <laughs> แต่ว่าก็ไม่เจ็บไม่อะไรเลย แต่สวยมากค่ะ มี sexy line ด้วยร่องสิบเอ็ด ประทับใจมากค่ะ เวลาส่องกระจก หันซ้ายหันขวา หันหน้าหันหลัง <laughs> ชอบมาก เต็มสิบเลย ไม่หัก ตรงที่เหนือสะดือก็ตัดออกหมดเลยค่ะ เหลือแค่รอยสักบางส่วนแค่นั้นเองค่ะ ถือว่าออกเยอะมากค่ะ ลงมาอยู่ด้านล่างหมดเลย การใช้ชีวิตก็เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ ใส่เสื้อผ้าเอวลอยได้ น้ำหนักลดด้วย <laughs> ลดไปประมาณ สี่ กิโล ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อะไรเลย แค่ตัดหนังหน้าท้องไปก็ลดไปเยอะมาก คุณหมอน่าน่ารักมาก พูดเพราะใจดีด้วยค่ะ อธิบายดีมาก สำหรับสาวๆนะคะ ที่อยากจะตัดหนังหน้าท้อง แนะนำเลยค่ะ คิวคลินิกค่ะ แผลสวยค่ะ ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ทำครั้งเดียวสวยเลย บ๊ายบาย <laughs>